หรอ
ทำอะไรว่างไหม
ว่าง
ทำอะไรอยู่
เล่นเกมออกแล้ว
กินข้าวยัง
ยัง
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคือ
ก็ หลายๆอย่างอะ ดีไหมดีขึ้นไหม ไม่มีเขาเป็นไงบ้าง
มันก็ไม่ได้ดีอะ
อยากคิดถึงเขาบ้างไหม
คิดถึงดิ
แค่อยากรู้ว่า ตัวคิดดีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อะ แล้วที่เป็นอยู่เธอโอเคปะล่ะ
หมายถึงยังไงอะ ในตอนไหน ตอนนี้หรือตอนก่อนหน้านี้
ตอนนี้ไง
เธอคิดว่าเขาโอเคไหมล่ะ
แล้วเธอโอเคไหมล่ะ
ไม่โอเค เอาจริงๆเขาก็สับสนอะเขาก็ไม่รู้ว่า เธอต้องการเลิกกับเขาจริงๆใช่ไหม หรือ ยังไง เพราะเธอก็แบบไม่พูดไม่จาไม่บอกลาเขาเลย หลายๆอย่างมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอะ
ก็พูดก็บอกแล้วไง
แล้วเธอคิดดีแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิ
เธอยังรักเขาไหมอะ
รัก
เธอไม่อยากเริ่มต้นใหม่กันเหรอ
ไม่รู้อะ
ทำไมไม่รู้อะ
เขาไม่รู้ว่าถ้ากลับไป อยู่ในจุดเดิมแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดเหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วเธออึดอัดอะไร เธออึดอัดเรื่องไหน
ไม่เว้ยคือเขารู้สึกว่าเธอรัดเขาแน่นเกินไปเว้ย
อืม เขาก็รู้แหละ แต่บางทีเขาก็พยายามอยู่ก็ไม่ใช่เขาไม่พยายาม ก็พยายามเข้าใจทุกเรื่อง
เธอพยายามเข้าใจแต่เธอไม่ได้ทำความเข้าใจไง
ก็ใช่ไงก็เขาก็รู้ไง
และในตอนนั้นเขาก็ทนไม่ไหว
แล้วเขาก็รู้
คือจริงๆเขาก็คิดถึงเขาก็ยังรักเหมือนเดิมเว้ย แต่แบบ ไม่รู้อ่ะ จะให้เขากลับไปในตอนที่มันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้แล้วมันเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มใหม่ยังไงอ่ะ เขาคิดจะกลับไปหลายรอบเลยเว้ยก็แบบ อยู่หน้าแชทเธอคือแบบ จะโทรไปดีไหมอะไรแบบเนี้ยคือหลายรอบเว้ยแล้วแบบ พอไปคิดถึงตอนที่เขาทิ้งทุกอย่างแล้วมัน ก็ลังเล
ก็เราก็คุยกันได้นี่ เขาก็บอกแล้วว่าถ้าเธอกลับมาเขาจะทำให้มันดีกว่าเดิม
ทำอะไรอ่ะ
ทุกๆอย่างที่มันไม่โอเคอ่ะ เขารู้ว่าแบบ เออมันก็ยากแหละถ้าจะให้เธอมาแบบ อะไรในตอนเนี้ย แต่คือแบบเออ พอเขาถามเธอว่า เธอยังรักเขาไหมเออเธอก็บอกว่าเธอยังรักเขา แล้วเธอบอกว่า เธอไม่รักเขาแล้วเขาจะไม่เสียใจเลย
ก็มันยังรักอยู่ไง คือเราเลิกกันด้วยเหตุผลที่แบบ มันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งมีคนอื่นอ่ะ มันไม่สามารถทำให้หมดรักได้เว้ย
เธอลองคิดดูดีๆอีกรอบได้ไหม
เขาก็คิดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ เขาก็พยายามทำตัวให้ไม่ว่าง แบบ หาความสุขเข้าตัว ออกไปเที่ยวบ้าง เล่นนู่นเล่นนี่ ออกไปเที่ยวแต่เอาจริงยังไงมันก็อยากกลับบ้านอยู่ดีอะ
อยากเป็นไง
คือก่อนหน้านี้เขาแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยเว้ย เวลานอน 4-5 ชั่วโมงแบบเนี้ย นอกนี้ก็คือไม่ว่างไปเลย แล้วแบบคือ พอเขาทิ้งส่วนนั้นไป มันก็กลายเป็นเวลาว่างทั้งหมด คือทุกวันทุก24 ชั่วโมงเขาก็ว่าง คือมันไม่มีอะไรทำแบบ มันก็คิดถึงตัวอยู่ดีอะ คือกล้าพูดเลยแต่ละวันคือเขาก็ คิดถึงตัวเป็นแบบวันละร้อยร้อยรอบแต่ก็แบบ จริงๆอยากกลับไปนะเว้ยแต่ว่า มามองดูแล้วแบบเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่า เขายังแบบควรที่ อยู่คนเดียวหรือเปล่าในตอนนี้ ความสมควร
แล้วเธอคิดว่ามันดีกว่าตอนนี้กันอยู่หรอ
ก็ไม่รู้อะ
คือเธอไม่แบบ
มันอาจจะดี มันอาจจะดีกว่าหรือไม่ดีกว่าก็ได้แต่ถ้าพูดถึงในตอนเนี้ยคือมันไม่ดีกว่าแน่นอนเว้ยแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาตั้งหลักได้แบบเนี้ยมันอาจจะดีกว่าก็ได้ ไม่รู้ดิ
ตั้งหลักคือตอนไม่มีเขาใช่ไหม
ใช่ไม่รู้อะ คือตอนนี้เขากำลังโซเซอยู่ ถ้าถามว่าเขาไม่มีเธอแล้วเขาจะไปมีคนอื่นไหมก็ไม่อยู่ดีอะ
<coughs> ถ้าสุดท้ายแล้ว
หืม
ยังไงเขาก็ต้องออกแคนนะ
ก็แล้วแต่เธอ
จริงแม่งไม่ได้อยากหายไปไหนเลยเว้ย ไม่อยากออกไม่อยากไปไหนทั้งนั้นเลย ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงอะ
สรุปยังไงดีอะ เราค่อยกลับมาคุยกันอีกทีในตอนที่มันดีขึ้นไหม ในตอนที่อะไรอะไรมันดีขึ้นอะลองมานั่งคุยกันเหมือนตอนเนี้ย
<coughs>
ถึงตอนนั้นตัวอาจจะไม่อยากมีเขาแล้วก็ได้
เขาก็ไม่รู้ว่ามันอีก ถ้าในระหว่างนี้มันก็ทรมานอะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไงอะ คือ2-3 วันมันนี่คือแบบ เขาไม่ทำอะไรเลยเว้ยคือถ้าเขาอยู่คนเดียวอะ คือเขาร้องไห้ตลอดเลย เขาดูอะไรก็ไม่ได้เลย เข้าแต่หน้าเฟซเธอเข้าแต่แชทเธออยู่อย่างเงี้ย จริงแม่งไม่ได้อยากเลิกเลยเว้ย เขาก็อยากให้เวลาเธอด้วยแหละ